สวัสดีค่ะ มีรถสภาพสวยๆมานำเสนอกันอีกแล้วนะคะ คันนี้ท็อปสุดของรุ่นเลยนะคะ Honda CR-V เครื่องยนต์ สองพัน VTEC เกียร์ออโต้ปี สองพันสาม ค่ะ รหัสตัวถัง ห้าแปดแปด ท็อปสุดนะคะ ขับเคลื่อนสี่ล้อค่ะ ภายในก็จะเป็นเบาะหนังนะคะ สีน้ำตาลนะคะ Airbag เอ บี เอส นะคะ กุญแจรีโมทนะคะ กระจกปรับไฟฟ้า พับไฟฟ้าค่ะ ราคาเดี๋ยวแอมจะลงรายละเอียดไว้ด้านล่างเลยนะคะ เดี๋ยวคลิกเข้าไปดูนะคะ ส่วนเรื่องการจัดไฟแนนซ์นะคะ โทรปรึกษาแอมได้เลยค่ะ ใช้เงินออกรถประมาณ สองหมื่น ขึ้นไปนะคะ อยู่ที่เอกสารผู้เช่าซื้อนะคะ ใครกำลังมองหารถขับดีกว้างขวางนั่งสบายนะคะ แนะนำเป็นรถคันนี้เลยค่ะ น่าใช้มากๆเลยนะคะ ด้านหลังกว้างค่ะ ขนของได้เยอะเลยนะคะ เบาะก็สามารถพับได้นะคะ ราคาไม่แพงค่ะ ราคาไม่ถึง สองแสนนะคะ ได้รถรุ่นนี้ไปใช้คุ้มมากๆเลยค่ะ ด้านหลังกว้าง ขนของได้เยอะเลยนะคะ เพิ่งเข้ามาใหม่สดๆร้อนๆเลยค่ะสำหรับรถคันนี้ค่ะ Honda CR-V เครื่องยนต์ สองพัน VTEC เกียร์ออโต้ปี สองพันสาม ค่ะ รหัสตัวถัง ห้าแปดแปด ท็อปสุดเลยนะคะ สนใจยังไง โทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง ห้า ศูนย์ ห้า ศูนย์ แปด ห้า แปด ติดต่อแอมค่ะ